ครับ สวัสดีครับ
ค่ะพี่ต้นตอนนี้นะคะตลาดหุ้นไทยก็เริ่มที่จะเด้งๆหลังจากที่ตกหนักไปในช่วงการซื้อขายตลอดทั้งวัน 14 จุดตอนนี้ขึ้นมายืนติดลบอยู่ประมาณ 8 จุดเท่านั้นเองยืนในระดับ 1,150 จุดค่ะ
ครับผมก็ถ้าดูตั้งแต่วันสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะสังเกตว่า index เนี่ยขึ้นมาจากประมาณ 1,100 จุด
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ไปสูงสุดที่ประมาณ 1,180 จุด นะครับซึ่งประเด็นตอนนั้นก็คือว่ามีการคาดหมายว่ากรีซนะครับน่าจะมีการเลือกตั้งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พรรคฝ่ายเดิมฝ่ายรัฐบาลนะครับน่าจะชนะการเลือกตั้ง แล้วก็มีผลทำให้กรีซนั้นจะมีการกู้เงินต่อไปในอนาคต
ค่ะ
ก็ทำให้ตลาดหุ้นนั้นมีการปรับตัวสูงขึ้นมา
ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะครับ ทุกคนก็มีการคาดหมายกันมาอยู่แล้วนะครับ ว่าสัปดาห์นี้การประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจหลาย ๆ ตัวของทางยุโรปอเมริกาแล้วก็จีนเนี่ย น่าจะออกมาไม่ดี มันก็ออกมาไม่ดีจริง ๆ นะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าตัวเลข ของการผลิตที่ประเทศจีน ก็ปรากฏว่าออกมาเดือนมิถุนายนอยู่ที่ 48.1 เทียบกับพฤษภาอยู่ที่
ค่ะ
48.4 ก็เรียกว่าต่ำกว่า 50 นะครับ
ค่ะ
PMI ของเยอรมันออกมาเดือนมิถุนายนอยู่ที่ 48.5 พฤษภาคมอยู่ที่ 49.3 สังเกตก็ลดลงหรือไม่กัน
ค่ะ
หรือแม้แต่อเมริกาที่บอกว่า หวังว่าจะมีการออกมาตรการใหม่
ค่ะ
ปรากฏว่าก็คงมาตรการ Operation Twist
ค่ะ
ก็คือการขายพันธบัตรตัวสั้นคือมาตัวยาว
อืม
หุ้นก็ไม่ดีดตัวขึ้น แล้วก็อเมริกาประกาศตัวเลข ประมาณการเศรษฐกิจคือ GDP
ลดลง
จากเดิมคือ 2.4 เป็น
ค่ะ
2.9 ถึงมาเป็น 1.9 ถึง 2.4 นะครับ
ค่ะ
ก็ข่าวร้ายทั้งนั้นเลย นะครับ แต่หลักทรัพย์กสิกรไทยมองว่า
ค่ะ
ตรงนี้คือ1ไปตามคาด2คือเรามองว่ายังไงก็แล้วแต่ถ้าออกมาอย่างนี้ เรามีความมั่นใจว่าเศรษฐกิจที่ออกมาชะลอตัวเนี่ยน่าจะเราอาจจะเห็นอเมริกาออก QE
ค่ะ
3 นะครับ ตอนนี้ก็ความมั่นใจก็เพิ่มขึ้นนะครับ ก็คงถึงสิ้นปีนี้น่าจะออกมาแต่ว่าตัวเม็ดเงินก็น่าจะน้อยกว่า ครั้งก่อนๆคือครั้งที่1และครั้งที่2 นะครับผสมเด้งที่2ก็คือว่า
ค่ะ
จังหวะคือทางมูดดี้มีการปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของธนาคาร ออกมาหลายตัว
ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ออกมาลดลงลดลงเรื่อยๆนะครับอย่าสังเกตว่าการปรับลดลงถามว่าตื่นเต้นไหมคือนักลงทุนที่ไม่ได้ลงทุนก็จะบอกว่าตื่นเต้นมาก
อืม
ถูกไหมครับเพราะว่ามันมีการ downgrade แต่ว่า ทุกธนาคารที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือก็มีการถือครองพันธบัตรในยุโรปนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องมีการปรับลดเป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ
แต่อันดับความน่าเชื่อถือยังอยู่ที่ Triple B ก็คือน่าจะสูงกว่า
อืม
Investment Grade
ค่ะ
นั้นก็เลยทำให้นักลงทุนบางส่วนมองข้ามช็อตต่อไปว่าสงสัยเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
จากอเมริกา
เพราะว่าปลายเดือนนี้จะมีการประชุมของทางกลุ่ม EU ด้วย
ค่ะ
นะครับแล้วก็การคาดหมายต่อไปในอนาคตซึ่งก็ทำให้ ตอนนี้นะครับราคาน้ำมันนะมีการปรับลง
ค่ะ
นะครับแล้วปรับลงแล้วความจริงแล้วถ้าเกิดขึ้นแบบนี้สถานการณ์เนี่ยค่าเงินดอลลาร์ควรจะอ่อนค่าเศรษฐกิจชะลอตัว
ค่ะ
เงินบาทควรจะแข็งค่าปรากฏว่าเงินบาทอ่อนค่า
อืมอืมค่ะ
ผมก็เลยมีการคาดหมายต่อไปว่าเงินบาทอ่อนค่านั้นมีโอกาสที่ต่างชาติเดิมคือขายออกมา
ค่ะ
ก็อาจจะกลับมาซื้อนะครับก็เมื่อวานนี้ขายลงเหลือเพียงแค่408ล้านบาท
ค่ะ
แล้วหุ้นตัวเดียวที่ปรับลงทำให้อินเด็กซ์เราปรับลงมากเลยก็คือปตท.
<laughs> ค่ะ
นะฮะว่าพอตัวเดียวเนี่ยลงมาในขนาดนี้ถ้าดูราคาปิดก็คือ8บาทยังไม่ปิดนะก็ลง 8บาท
ยังไม่ปิดใช่ไหมคะ
8บาทก็ เกือบ 7-8 จุดนะ
<laughs> อืม
หุ้นไทยตอนนี้ก็8จุดติดลบ
<laughs> เท่ากับราคาปตทเลย
ก็แสดงว่า แสดงว่าหุ้นตัวอื่นมันก็
จุดหนึ่งกับบาทหนึ่งนะ
ใช่แสดงว่าหุ้นตัวอื่นก็ยังมีแรงซื้อเข้ามา
ค่ะค่ะ
นะครับก็แสดงว่าในภาพของ ในช่วงนี้นะครับผมมองว่าถึงแม้ว่าอินเด็กซ์จะหลุดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย10และ25วันก็คือ 1155 1155นะครับกับวันนี้ก็สามารถตีกลับขึ้นมา
อืม ค่ะ ค่ะ
ตราบใดถ้าสัปดาห์หน้าคงต้องลุ้นกันนะฮะ
ค่ะ
1155จะตีกลับขึ้นไปได้หรือเปล่า
อื
นะครับแล้วก็ถ้าหลุดนะครับถ้าตีไม่ได้ก็อาจจะลงมาถึง 1135นะครับเรายังใช้คำพูดเดิมนะฮะ
ม อือหือ <laughs>
ลงมากซื้อมาก
ลงมากซื้อมาก
ถ้าขึ้นมากซื้อน้อย
ลงมากซื้อมาก
ลงมากก็คือว่าลงมาต่ำกว่า 1,000 ใกล้ๆเฉียดเฉียด 1,100 จุดเนี่ยเราคิดว่าน่าสนใจ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าก็คือตอนนี้ประเด็นเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยของไทยคงต้องรอจนช่วงของเดือนสิงหาคมนู่นเลย
ค่ะ
ตอนนี้ข่าวใหม่ก็ไม่มีต้องไปโฟกัสต่างประเทศี
ม เฉพาะข่าวเรื่องที่บอกว่าให้ยกเลิกการเก็บภาษีทางด้านเงินปันผลออกไปนะคะ
ก็นั้นก็จะอาจจะเป็นข่าว
ของสรรพากรนะคะ
อาจจะข่าวบวกเล็กๆแต่ว่าณวันนี้หุ้นปันผลบ้านเราก็เหลือน้อยลงไปเรื่อยๆ
แหมก็ปันกันเยอะนะคะ
คือหมายความว่า เดิมคือว่าปันผลตอบแทนจากการลงทุน
ค่ะ
5% 6% 7% เราเห็นเยอะ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้หาหุ้น 5% ที่มีสภาพคล่องสูงๆนะฮะ
อืมโอ้ใช่ถ้าปันผลก็ไม่ค่อยมีสภาพคล่องเนาะ
ไม่ค่อยมีแล้ว ใช่คือหุ้นที่แบบสภาพคล่องดีปันผลแบบเกิน
อืมค่ะ
5% ตอนนี้เหลือไม่กี่ตัวแล้ว
ค่ะค่ะ
นะครับตอนที่เหลือก็มีราชบุรีเอ็กโก้นะฮะแล้วก็แบบ BCL ไทคอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ที่มีสภาพคล่องที่ดีหน่อยแต่ว่าณวันนี้นะครับผมมองว่าอาจจะเป็นในช่วงของ การซื้อหุ้นไซส์กลางที่ดี
ค่ะ
นะครับมากกว่าที่จะเป็นหุ้นไซส์ใหญ่ที่ดี
ไซส์กลางพี่ต้นมีแนะนำไหมคะ
ไซ ส์กลางก็คือไซส์
เร็วๆตลาดยังไม่ปิดเลยพี่ขอไซส์กลางสักไซส์
อะไรฮะ ไซส์กลางตัวที่ชอบนะครับก็มีหุ้นในกลุ่มอาหารเกษตร
ค่ะ
นะครับวันนี้โฟกัสไปที่
อ่า
CFRESH กับสขอนแก่น
อ๋อสอขอนแก่นเหรอ
นะครับ กับ CFRESH
ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Malee
Malee โอ้โหพี่ต้น
นะครับก็อาจจะมีแนะนำโบรกเกอร์หน่อย
ของแรงๆทั้งนั้นเลยนะสอขอนเนี่ยเขาก็เพิ่งมากันนะเนี่ย72 บาท 25นี่ซื้อได้ไหมคะ
คือแต่ตัวที่เพิ่งจะมี volume เข้ามานะครับนั่นคือ
ค่ะ
CFRESH คือถ้าเป็นชอบในใจมากหน่อยก็เป็น
ซีเฟรช
CFRESH
CFRESH ตอนนี้ราคา
เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือถ้าสังเกตก็คือว่า CFRESH นั้นเพิ่งจะเริ่มปริมาณการซื้อขายที่สูงนะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
PE 13 เท่าเอง นะครับ
ค่ะ
Price per book 2.45 เท่าแต่ ROE นั้นสูงถึง
อืม
20% นะครับก็เรียกได้ว่าถ้าดูเทคนิคนิดหนึ่งนะครับก็คือราคาหุ้น
ค่ะ
แตะลงมาตรงเส้น10วันแล้วเด้ง นะครับตอนนี้เบรกเรียกว่าถ้าเป็นเทคนิคเทคนิคก็คือว่าราคาหุ้นจุดสูงสุดลดลงจุดต่ำสุดเท่าเดิมมันกำลังเบรกไอ้ตรงจุดสูงสุดที่ลดลงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
กำลังเปลี่ยนเป็นขึ้น นะครับนั่นก็หมายความว่าระยะแล้วก็คือน่าจะ9บาทขึ้นไปในสัปดาห์หน้า
ว้าวเป้าหมายนะ
9 บาทเทคนิคนะฮะพอดีเราไม่ได้ทำทางพื้นฐาน
เทคนิคตั้งตอนนี้8.40 บาทนะคะ
8.40 บาทนะครับนี่คือว่าระยะในเรื่องของทางเทคนิค
อืม
ส Sorkon แก่นกับตัว CFRESH เนี่ยกราฟเหมือนกันเลย
อ๋อเหรอคะ
ไม่น่าเชื่อนะฮะก็คือเลยเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือจุดสูงสุดที่เคยทำไว้คือ 71.50 บาท ตอนนี้กำลังทดสอบอยู่
อืม
นะครับก็
Sorkon
ตอนนี้ 72.25 นะครับยืนได้เนี่ยก็ระยะคือก็80ปลายๆคือเกือบๆ90
ค่ะ
บาท
โอ้โหขนาดนั้นเลย
ก็จะเป็นแนวต้าน นะครับส Sorkon แก่นถามว่ามีดีอะไรนะฮะ
ต้าน ค่ะมีดีอะไรพี่
ความจริงแล้วส Sorkon แก่นเนี่ยคือเนื่องจากว่าปัจจุบันถ้าดู PE สูงก็คือเกือบๆ27 เท่า
ค่ะ
Price per book 4.56 เท่า แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ดีคือว่าอดีตเขาเนี่ยเขาไม่ค่อยได้เติบโตอะไรมาก
อ๋อค่ะ
คือทำตัวแบบเงียบเจียมเนื้อเจียมตัวไม่ลงทุนอะไรเพิ่มเลย
ค่ะ
ปรากฏว่าตอนนี้ขายดีก็เลยมีการขยายเครื่องจักรผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูปในไตรมาสที่เรียกว่าตอนนี้จะโตขึ้นเรื่อยๆลงแล้วก็มีการซื้อโรงงานผลิตอาหารสำเร็จรูป
อืม
นะครับรวมไปถึง เขามีการ ทำร้านอาหารชื่อว่าแซ่บเอ็กเพรส
แซ่บนะคะ
นะครับปัจจุบันมีแค่6สาขานะฮะ
ค่ะค่ะ
แต่เขาตั้งเป้าหมายว่าอีก3ปีเนี่ยเขาจะเป็น200สาขา
ค่ะค่ะ
คุ้นไหมฮะกับตัว CPO นะคือ 7-Eleven เนี่ยก็เพิ่มสาขาเยอะๆขึ้น Sorkon แก่นถ้ามีความเชื่อว่าจะขายดีนะ
พี่ต้นส Sorkon แก่นนี่บัวหลวงก็ให้ตอน68นะแล้วพี่ต้นมาให้ตอน72ยังจะไปต่อเหรอ
อ๋อคือเรามองมาแล้ว2อาทิตย์นะฮะ
คนอื่นเขาให้มาตั้งแต่ที่ที่แล้วนะพี่ต้นนะ
คือก่อนหน้านี้ คือเราแนะนำมาคือจริงๆแล้วเราไล่ลำดับมานะครับก็มี NMG
ค่ะ อ๋อ
นะครับแล้วก็มีส Sorkon แก่นไล่มาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ตัวที่เพิ่ม
ใช่ของพี่ต้นได้ NMG ตอนรอบที่แล้วได้มา 10% เลยนะคะ
ครับผมแต่
ซื้อวันศุกร์วันจันทร์ได้ 10%
ใช่นะครับก็
ส Sorkon แก่นจะได้ 10% ไหมพี่80 บาท
ผมคิดว่าทั้งหมดที่เราแนะนำยังให้ถือต่อนะครับเพราะส่วนหนึ่งก็คืออย่างเช่นตัว
<laughs> ค่ะ
CFRESH เนี่ยผมว่ามันก็เหมือนกับเพิ่งจะมี
ค่ะ
volume ที่สูงขึ้น
อืมค่ะค่ะ
นะครับคือตอนเนี้ยณวันนี้จนถึงปลายเดือนสิงหาคมเนี่ย นะครับผมมองว่าหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กที่ใช้คำว่ามี ROE สูงหน่อย
ค่ะค่ะ
คือกำไรส่วนของผู้ถือหุ้นสูงหน่อย
Earning ค่ะ
PE ไม่สูงเกินไปนัก
อืม
นะครับ Dividend Yield ก็พอใช้ได้คืออาจจะ 4-5% ไม่ต้องเยอะนะฮะบอกว่าโอ้น้อยจัง
ค่ะ
4-5% บอก 10% ไม่มีนะฮะ คือมีแต่หุ้นไม่มีสภาพคล่อง
ค่ะ
แต่ตัวที่โกลด์กำลังดีแล้ว ROE สูง PE ต่ำไม่สูงเกินไปนักเนี่ยผมคิดว่าณตอนนี้ก็มี
ค่ะ
CFRESH ส Sorkon แก่นและอีกตัวนึงคือ Malee
ค่ะโอ้โห Malee นี่แบบของเขาแรงนะพี่
นะครับมา ความจริงแล้วหลายคน ก็อาจจะบอกว่าโอ้มาลีนี่ มีการสร้างราคาหรือเปล่าผมมองว่าในภาพของมาลีนี่คือตัวเป็นหุ้น
ใช่
growth stock เพราะส่วนหนึ่งก็คือคล้ายๆกับสขอนแก่น
ค่ะค่ะ
นะครับก็มีทำทั้งมีไม่น่าเชื่อเขามีทำกาแฟด้วยนะฮะกับเบอร์ดี้นั่นแหละ
ค่ะ อื
นะฮะแล้วมีน้ำผลไม้นะครับปัจจุบันก็จะมีการส่งออกเนี่ยเพิ่มขึ้นมา
ม อืม
20%
ค่ะ
นะครับแล้วก็รวมไปถึงถ้าดูกำไรปีนี้มองไว้จะโตขึ้นค่อนข้างมากเกือบ 100 กว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อืม
นะครับก็เลยคิดว่าการโฟกัสในรอบนี้ก็คงเป็นหุ้นที่เรียกว่า
ค่ะ
ไม่ผันผวนตามเศรษฐกิจ
เป้าหมายเท่าไหร่คะพี่
มาลีนี่ซึ่งเข้าใจว่าประมาณเกือบ105 บาท
ว้าว
นี่พื้นฐานนะ
โอ้มาจากไหนพื้นฐานไหนอะพี่
ไม่ได้ พื้นฐานของหลักทรัพย์กสิกรไทย
<laughs> แกมีที่อยู่นะจากหลักทรัพย์กสิกรไทย
จะบอกพื้นฐานที่ไหนก็ต้องหลักทรัพย์กสิกรไทย
<laughs> ค่ะพี่
นะครับก็เป็นตัวที่แต่ว่าตัวเนี้ยนะครับหลายคนก็บอกว่าโอ้โหมันขึ้นมาเยอะแล้ว
ค่ะค่ะ
นะครับเดี๋ยวกังวลว่าเดี๋ยวจะขึ้นไปซื้อตอน100 บาท
อ๋อแหมตอนนี้8 บาท80
แต่ตอนนี้อยู่
บาท50 ตังค์
80 บาทก็อยู่ช่วงระหว่างการพักฐานเหมือนกับ
ค่ะ
ก็คงเหมือนกับสองขอนแก่นที่พักฐานไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อื
CFRESH ที่มันพักฐานไปสัปดาห์มาลีเพิ่งมาพักสัปดาห์นี้
ม ค่ะค่ะ
นะครับก็อันนี้คือมาลีก็เลยไม่แนะนำในเชิงเก็งกำไรในวันนี้ก็บอกว่าเป็นการซื้อสะสม
ค่ะ ค่ะค่ะก็พับฐานคอยทยอย
ใช่เป็นการซื้อพักฐานนะครับ
ค่ะ สังเกตดูหุ้นที่พี่ต้นแนะนำในรายการแต่ละตัวนี่เข้าเป้าหมดเลยนะ
ก็เข้าเป้าผมเอาพื้นฐานเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะค่ะ
นะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือณวันนี้
ค่ะ
ค่อนข้างแม่น
อืมเพราะ
เพราะว่าคือในภาพของตัวหุ้นตัวของหุ้นเนี่ยคือภาพรวมเนี่ยมันจะไซด์เวย์
ค่ะ
เดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบแต่ถ้าเกิดไปหาหุ้นที่มันเรียกว่าสภาพคล่องมัน
ค่ะ อืม
ปานกลางแล้วก็
ค่ะ
ปริมาณการซื้อขายไม่มากนัก
อืม
มันแนะนำนิดเดียวมันก็ขึ้นแหละเพราะทุกคนมีความเชื่อว่าในเรื่องของพื้นฐานมันต้องนำกว่า
มือ ค่ะดีค่ะ
ต้องนำก่อน
มือขึ้นเลยนะคะตอนนี้คุณต้นเผดิมภพ
นะครับ
<laughs> แนะนำอะไรก็ขึ้นหมดเลยนะคะ
คงไม่ใช่ผมนะฮะคงเป็น
ค่ะ
ทีมงานของหลักทรัพย์กสิกรไทยจริงๆแล้วเขาคัดเลือกหุ้นมาหลายตัว
ค่อนข้างจะขึ้น ค่ะ
ผมก็เพียงแค่หยิบมาแต่ละตัวแต่ละตัวในแต่ละจังหวะเท่านั้นเองนะครับโดยใช้เทคนิคประกอบด้วย
วันนี้3 ตัว อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะผมคิดว่าการผสมผสานกันระหว่างพื้นฐานกับเทคนิคเนี่ยต้องใช้คู่กัน
ค่ะต้องไปด้วยกัน ใช่ใช่ค่ะ
นะครับก่อนจะจบนะฮะ
ได้ ค่ะพี่
พอดีหลายคนบอกว่าตอนนี้หุ้นผันผวนมาก
ค่ะ
นะครับเราก็เลยมีการจัดเรียกว่าเป็นคล้ายๆกึ่งทอล์กโชว์นะเราไม่เรียกสัมมนาแล้ว
<laughs> แหมเดี๋ยวนี้ท้อกันใหญ่เลยนะคะ
มีผมกับคุณกวีนะฮะ
ที่ไหนคะ
ก็พูดกันสองคนพูดที่ตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทย
วันไหนคะ
อาจารย์สังเวียนวันชาติจำง่ายๆคือวันชาติ
4 กรกฎาคม
อเมริกา 4 กรกฎาคม 6 โมงถึง 2 ทุ่มครึ่งนะฮะ
ไปด้วยไปด้วยพี่6 โมงถึง2 ทุ่ม
จริงเปล่าเดี๋ยวได้จองไว้เพราะว่าจริงๆแล้วเราให้เฉพาะลูกค้าเท่านั้น
จริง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 จองไว้ให้ด้วยนะคะ เอาจริงเหรอ
แต่ถ้าสำหรับ นักการนี้โอเคเลย นะครับใช้คำว่าคือหมายความว่าเพราะว่านอกจากเป็นลูกค้าแล้วต้องมี
<laughs> ค่ะ
point ด้วย
มีพอยต์ด้วย
คือหลักทรัพย์กสิกร point 50 point แลกได้หนึ่งที่นั่ง
อ๋อค่ะค่ะ
เป็นโบรกเดียวที่เก็บตังค์ลูกค้านะฮะ
อืมจ้าจ้า
50 point แลกได้หนึ่งที่นั่งแต่ว่าถ้าเผื่อท่านไม่เป็นลูกค้าของหลักทรัพย์กสิกรไทยก็ไปถามคนไหนลงทุนหุ้นในกสิกรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ขอ point มาแลกก็แลกได้เหมือนกันนะ50 point หนึ่งที่นั่งสนใจก็โทรได้ตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ที่นั่ง300ที่นั่งนะตอนนี้ก็250แล้วเหลือแค่50ที่นั่ง
ค่ะ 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 งั้นจองไว้ 2ที่นะพี่นะ
ก็ 6960011
เดี๋ยวนะคะ69
02 696 0011
ค่ะ
ก็คุณว่าไม่ต้องโทรนะฮะ
<laughs>
เดี๋ยวกันที่ให้ว่ามีที่ของสื่อมวลชนนิดนึง
ดีดีค่ะพี่สุด
เอานั่งหน้าเลยให้เจอหน้า
เจอหน้าจะได้แซวกันหน่อยนะพี่นะ
เป็นการไม่ใช่เป็นการกึ่งสัมมนาเป็นการกึ่งสัมมนาแล้วก็พูดกันแบบสบายๆแล้วยืนพูดนะฮะ
เป็นหน้าม้าให้ได้ ค่ะค่ะ อ่า
เหมือนกับทอล์กโชว์ไม่ได้นั่งพูดแล้วก็คงเป็นพูดกันเป็นไฮไลท์เลย นะครับใช้คำว่า
<laughs>
ตอนนะคือคู่นักลงทุนตอนหาหุ้นปลอดภัย
ค่ะ
ภายใต้โลกหุ้นผันผวนนะ
ชื่อยาวจำไม่ได้เลย
ก็หุ้นที่ผลปลอดภัยคืออย่างที่ผมแนะนำไป 4-5 ตัวเนี่ย
ค่ะพี่
ก็จะมีหุ้นอื่นๆที่หยิบยกขึ้นมาว่าสถานการณ์แบบนี้มันต้องเลือกหุ้นสำคัญกว่าคือเป็น
ค่ะ
bottom up
อืมอืม
ก็คือเลือกหุ้นก่อนแล้วไปดูว่าหุ้นใหญ่เป็นยังไงแต่ถ้าเป็น top down ก็คือหมายความว่าดูเศรษฐกิจก่อนแล้วค่อยดูหุ้น เนี่ยณวันนี้คือ bottom up ก็คือว่าจากเดิมคือดูตัวหุ้น
ค่ะ
นะครับน่าจะดีกว่าก็สนใจก็ลองโทรไป
ค่ะ โอ้โหเข้มข้นนะคะคุณพี่
ครับผมคือคนที่มาฟังนี่เป็นลูกค้าเท่านั้นเนี่ย
ค่ะ
<laughs> ตัวจริงเสียงจริงนี่คือเล่นหุ้นทั้งนั้น
<laughs> อ่าได้
นะครับเล่นหุ้นทั้งคือไม่ได้มาฟังแล้วก็ไม่ได้ทำได้
ค่ะ
action แต่ว่าลองฟังคือต้องก็เลยขออนุญาตที่จะเอา
ไม่เป็นไรค่ะ
point ที่
ค่ะ
หลักทรัพย์กสิกรไทยคือลูกค้าเทรดหุ้น คอมมิชชั่น100 บาทเนี่ยได้1 point
ค่ะ
นะสะสมไปนะครับแล้วก็อย่าลืมปลายปีนะฮะปลายปีที่แล้วผมก็มีทอล์กโชว์ที่มีทอล์กโชว์กับดาราศิลปินอะไรเงี้ย
อืม
เดี๋ยวปีนี้ก็กำลังเตรียมงานอยู่
เป็น
นะครับ
ซูเปอร์สตาร์เป็น analyzer เอ้ยไม่ใช่ analyzer
<laughs> เป็น entertainment ด้วย
เออค่ะ
นะครับไม่อยากให้ ทุกคนลงทุนแล้วหุ้นแล้วเครียดนะฮะ
ก็ดีเนี่ยหุ้นแดงๆเรายังขำกันได้เลยพี่ต้น
ก็เรียกว่าการลงทุ นเราบอกว่าการลงทุนมีความสุข
ค่ะ
นะครับเราเชื่ออย่างนั้น
อืม
-6นะตกลงปิด -6นะครับแล้วก็
ก็ดีก็ดีระบบ
ถ้าดูตอนนี้ก็ ดูตัวหุ้นที่เราเคยนำไปสัปดาห์ที่ก็NMG ปิด high นะฮะ
วันนี้ใช่ไหมคะ
1.36 ก็ลงมานิดนึงคือถ้าเทียบกับเมื่อตอนที่เราแนะนำไปแล้วขึ้นไปแล้วก็ลงมาก็เหมือนกับว่ายัง
NMG อืม
เรียกว่ายังมีกำไรอยู่นะฮะผมยังนำไม่ถือต่อเพราะ
ค่ะ
target พื้นฐานทางเราทำไว้ที่2 บาทฮะ
2 บาทค่ะค่ะจำได้พี่ต้น
แล้วก็ CFRESH ปิดเท่าไหร่ฮะ
ค่ะ
8.45 บวกขึ้นมา25 สตางค์นะครับ
ค่ะ
high 8.55 ลงมานิดนึง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตัวสขอนแก่น
ค่ะ
นะครับก็ปิดที่ 72.25
ค่ะ
ปิด2.72 บาทคือเท่าเดิม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตัวอีกตัวนึงนะเนี่ยเราแนะนำตัว
อืม
Malee อ่ะ
ค่ะ
แต่ Malee นี่คือไม่ได้หวังอาทิตย์หน้านะฮะอาทิตย์หน้าผมมองว่าซึม
ค่ะค่อยๆค่ะค่ะค่อยๆเนาะ
แล้วอาทิตย์หน้าวันศุกร์เราอาจจะคุยกันแล้วอาจจะแนะนำ Malee ก็ได้
ค่ะค่ะ
เตรียมไว้ก่อนเลยช็อตต่อไป
ค่ะ ค่ะพี่ต้นวันที่4เจอกันเนาะ
ได้ครับก็
ค่ะค่ะ
index โดยรวมก็ดูที่ 1155นะครับ
อืม ค่ะ 1155
สัปดาห์หน้าถ้าทะลุก็หุ้นตัวใหญ่ถ้าไม่ทะลุก็เอาหุ้นตัวเล็กไปก่อน
ค่ะ
นะครับ
อืมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ